สรุปการไตเตรต ไตเตรชันคือวิธีการทางปริมาณวิเคราะห์ ใช้ในการหาปริมาตรของสารละลายมาตรฐาน ที่ทำปฏิกิริยาพอดีกับสารละลายอื่นซึ่งทราบปริมาตร แต่ยังไม่ทราบความเข้มข้น เพื่อนำค่าปริมาตรที่ได้มาคำนวณหาความเข้มข้นของสารละลายอื่นนั้น อุปกรณ์ในการไตเตรต 1. บิวเรต 2. ขวดรูปชมพู่ 3. ปิเปต 4. อินดิเคเตอร์ 5. สารที่เราทราบความเข้มข้น 6. สารที่เราไม่ทราบความเข้มข้น สิ่งที่ต้องบันทึก 1. บันทึกปริมาณที่ใช้ไปของสารที่ทราบความเข้มข้น อ่านค่าจากบิวเรต 2. บันทึกปริมาณที่ใช้ไปของสารที่ไม่ทราบความเข้มข้น อ่านค่าจากปิเปต หลักการคำนวณ คือ ณ จุดสมมูล โมลของกรดจะเท่ากับโมลของเบส